ชาชาชา ชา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  ชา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  สวัสดีค่ะ
<laughs> ศูนย์เด้อ
ดอกไม้ค่ะพี่น้องมื่อนี้มาหอดบ้านพักแล้วนะคะไว้แล้วพะเนี่ยมาถึงบ้านพักทีมงานเสียงวิหคแล้วนะคะ วันนี้ซ้อมไลฟ์ที่ 50นะคะสำหรับนางร้ายป้ายแดงของเสียงวิหคมื่อนี้ดอกไม้สีผ้าพ่อแม่พี่น้องมายังเบิงสมาชิกว่า เวลา ว่าช่วงซ้อมเนี่ยมีใครมาถึงแล้วบ้าง
อืม
ตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมด 13:20 น.นะคะนัด
หัวหน้านัดบ่ายโมง
หัวหน้านัดบ่ายโมง นกพงศกรนัดบ่ายโมงนะคะมา
แต่ว่าตอนนี้บ่ายโมงเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็บ่ายโมงเกือบครึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวฟ้าวเที่ยวบอกพี่น้องก็ไล่เรื่องยังนี่
ฮะ
ไล่เรื่องยัง
ไล่เรื่อง สัพเพเหระ
โอ้ย
ความเนื้อหัวมวล
ไม่ใช่ ในเรื่องที่เราจะแสดงคืนนี้
วันนี้แม่ยารับอะไรลูกไผ่เป็นกระเทย
<laughs> ดอกไม้รับบทเป็นอะไรวันนี้
มา ดอกไม้รับบทเป็นอะไรยังไม่รู้เลยค่ะเซอร์ไพรส์
เป็นแม่เล่า
เออมันมีมันบ่
<laughs> มีต้องมี
ก็ไม่ค่อยถนัดนะ
ใช่ไหม
ใช่
โอเคไป
ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆแนะนำศิลปินนะคะมื่อนี้มีไผ่แล้วที่มาหอดแล้วนี่แบมธนวัฒน์
แนะนำศิลปินทีนี้มีใครมาถึงบ้าง อันนี้น้องแบม
มื่อนี้เขามีแผนแบบ เตะตะกร้อ มันปะ
ครับเขามีแฟนเตะตะกร้อซ้อมไปเตะได้ป่ะ
เตะตะกร้อเศร้าซ้อมแล้วก็ไปเตะเลยนะคะไปเอาดีทั้งเตะตะกร้อเดินสาย
เตะตะกร้อบ่แม่นเตะเลย
อ๋ออ๋อฮะ ผู้ถือกล่องอยู่นี่คือ
ตัดออกเรื่องมาหัน
อะ
ตัดออกเรื่องมาหัน
ตัดออกกันเนาะ
<laughs>
แต่เจียงแสบนี่คือตัดออกเลยเนาะ ผู้ถือกล่องอยู่นี่ชื่อว่าอะไรคะ
หล่อที่สุดของเสียงวิหค
เอาเดี๋ยว
บ่เอามันจะนานเลย
เอาตีมันจะได้อะไรเลย แม็กวิชิตชัยค่ะ
<laughs> สุริยา
โอแม็กสุริยานะคะเปลี่ยนชื่อเขาไป
เออเปลี่ยนให้ไปทั่วนะ
นี
อัน่นี้
แบงค์นนทกิจค่ะ
นนทชัย
แบงค์นนทชัยนะคะ นี่
อันนี้สาวสวยพี่แพน
อันนี้สาวสวยนะคะ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ วันนี้รับบทเป็นนางเอกน้อยนะคะ
นางเอกใหม่ นางเอกน้อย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 นางเอกน้อยน้อยน้อย
น้อย เอาลูกมาด้วยน้องชื่อ อะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อ น้องชื่อเอาเขาว่าตอบ
มันหาเหลือแล้วมันมองหนาหาเหลือแล้ว
มองหนาเรื่องครับ คนต่อมาค่ะพี่กอฟค่ะ ซอเรโนคนสวยเอาคนย่ำแต่งตัวผู้ชายคือรอแต่ครับ
เอาก็เป็นคนรอแต่ไหนเนาะ
มันแม่นมาครับเตะบอลเตะกรอบป่ะครับ
นี่นี่นี่
ครับผม
เออเออเออ้
โอ สุดยอดครับเวลาว่างอะฮะจีบสาวครับ
มันศูนย์เลย
มา เดินต่อมาเลยแทนใคร
แทนแทนแท
น้องยูมิค่ะ
น ยูกิ
ยูกิ
<laughs> คนสวยของเรา
คนสวยของเรานะคะนางเอกหน่อยที่อายุ น้อยที่สุด แต่ว่าแสดงได้ทุกบทบาท
ทุกบทบาท ไม่ว่าอย่างเช่น นางเอกตัวร้าย
ตัวร้าย
ผีบ้าเฮ็ดได้เบิร์ด
พี่บาแต่ละครตัวตลกแค่ได้เบิร์ด
อ๋อได้หมดได้หมดน้องเก่งมาก
อายุน้อยที่สุดก็คือดอกเหมยนะคะ นี่เป็นพี่ยูกินะคะ ปกติก็เรียกพี่เพราะว่า
อ๋อเรียกพี่ใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะหนู อายุน้อยสุด
เหมือนไม่ได้อะไรอย่างเราเรียกแม่ได้แล้วเรียกแม่กับพ่อได้แล้วอายุอย่างเราเนี่ย
เอิ้นแม่ก็พอได้แล้วเนาะ นี่ช่วงนี้นะคะ น้องยูกิก็หน้าตาก็สดใสวันนี้น้องยูกิรับบทเป็นอะไรคะ
ใช่
ไม่
หนูรับบทเป็นอะไรวันนี้ลูก
รับ
ไอว่าเป็นสาวสองว่าซั่นค่ะ
อ๋อเป็นสาวสอง
เฮ้ย เป็นสาวสอง
อ๋อแล้วพี่นกเป็นอะไรวันนี้
พี่นกก็ไม่
อ๋อน้องยูเป็นสาวสองแต่พี่นกเป็นสาวเสียบหรือเปล่า
เออมุกนี้ได้มุกนี้ได้อ่ะซื้อ25 บาท ขายแพงกว่านี้พอซื้อดินะคะน้องยูกินะคะน้องยูกิช่วงนี้มีผลงานอะไรฝากกับFC ทางช่องของพี่ดอกเหมยด้วยค่ะ
น้องข้าควายอยู่ใช่ไหมครับ
ฝากด้วยนะคะทั้งช่องแม่จินค่ะมีผลงาน cover ตลอดนะคะ ทั้งปีเลยกับแม่จิน
ค่ะ
ของแม่จิน
ค่ะกับแม่จีนด้วยล่าสุดเมื่อวานนี่กับไปท้ายของผลงานเพลง cover คิดฮอดจังภูลังกาของพี่เวียงนฤมล
ค่ะพี่เวียงนฤมล
อ
นี
อยู่ช่องอี
ืม
่
หลาด้วยค่ะ
น่ายุดซองอีหลานปะช่องอีหลานชื่อช่องอะไรคะลูก
ยูกิเพมกา Official ค่ะ
โอ้โหมีคนติดตามตอนนี้5
อื ม
ล้านคนแล้วค่ะ สาธุ
อ่ะน้องดอกไม้ไม่ฝากบ้างเหรอผลงาน
ฮะ
ฝากไปอีกเอาบ่มีบ่
เอาบ่มีดิบ่มีผลงานดิ
อ๋อได้
โอ้
เอาเถาแต่บ่มีดิ
กระทั่งช่องนี่แหละ
แต่ ไม่มันมีงานเยอะอยู่งานอะไรบ้างที่งาน
ตัดอ้อยไฟใหม่ค่ะรับจ้างขาย
คอนเสิร์ตโอ้ย
ตาดอยไฟใหม่
น้ำอ้อยซอย
ยูกิ
เถาเอาสาระเอาสาระ
เพิ่น ยัง
ไม่งานคอนเสิร์ตอะใกล้คนผู้ใดอยู่ใกล้ให้เพิ่นไปหาไปนี่ไหมฮะเท่า
กะว่า อ๋อพรุ่งนี้ก็อยู่สว่างแดนดินนะคะกะหลายค่ะคิวงานเดี๋ยวอัปเดตผ่านทาง Facebook
เคียวงานเต็มเดือน
ค่ะ จำมื้อนี้ก็ครึ่งสิบ่เบิด พอได้ไปได้มาอยู่ค่ะ
นางเอกหมอลำซิ่งสดิ้งมวยผู้ใดทอดอกไม้เพชรนาภาสุขสม
แม่น ถูกต้อง
สุขสมแมันบ่
สวมสว
เอออาติ
นะคะยังไงก็ฝากนางเอกหน่อยประจำทีมงานเสียงวิหคไปด้วยนะคะนี่มาเดินทางต่อกันเลยที่นี่ค่ะคนนี้อายุน้อยที่สุดคนนี้น้อยสุดเลยค่ะ
นางเอกน้อยที่อายุน้อยที่สุดนะครับน้องยูกิเพ็ญผกาลูกสาวล่าครับ น้อยกว่าแม่ผมปีหนึ่งครับ
น้อยกว่าแม่หนูปีนึงใช่ไหมคะ มามีตุ๊ตู่นะคะ เป็นยูทูบเบอร์สาวแสนสวยที่สุดประจำทีมงานเสียงวิหคเลยตอนนี้ช่องคุณ